ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารับชมรถสวย รถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รถสวยสภาพนางฟ้านะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที นะครับ ปี สิบ นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ หน้าเดิมข้างเดิมหลังเดิมนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลยนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ สีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับ สีขาวมุกโรงงานนะครับ ตัวรถสวยมากครับ สีสันเต็มครับ ริ้วรอยตามการใช้งานมีเล็กน้อยนับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ครับ รถสวยขับดีครับ ซื้อไปใช้งานไปเที่ยวไปต่อยอดในการเดินทางหรือทำธุรกิจบอกเลยว่าจบๆแน่นอนครับผมคันนี้ รถสวยมากๆนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบทุกจุดเลยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับมิชลิน ภายในสวยๆคันนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานครบๆนะครับ ภาษีปีหกแปด เดี๋ยวพาชมรอบตัวรถก่อนนะครับ รถบ้านสวยๆครับ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งตอนนี้เป็นกระแสมากๆเลยครับ ขายดีมากครับตอนนี้ เดี๋ยวพามารับชมภายในกันต่อนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยครูสคอนโทรลนะครับ เลขไมล์แท้ศูนย์ครับ จอเดิมโรงงานวิทยุเดิมโรงงานนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็กสองลูกนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ครับ ยางมิชลินครับ ใหม่ๆครับ สภาพใหม่แล้วสี่เส้นครับคัสซีสวยงามทั้งเส้นแน่นอนครับ ตัวรถสวยๆนะครับเบาะแถวสองแถวสามนะครับ สวยมากครับ หนังเดิมโรงงานนะครับ คันนี้แอร์ตู้หลังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนครับ การันตีให้ เดี๋ยวพามารับชมตอนติดเครื่องยนต์กันต่อนะครับ ครับ พามารับชมตอนติดเครื่องยนต์กันต่อนะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที Auto ปี สิบ นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เลขไมล์แท้ศูนย์ครับ ติดแล้วนะครับ เครื่องยนต์นิ่มๆครับ จบๆหายห่วงครับ ไม่เคยมีการเปิดหรือแกะซ่อมเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมโรงงานแบบไหนแบบนั้นนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ สองจุดห้า ความเร็วประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ดับไปชมอีกรอบนะครับ ดับแล้วนะครับ ติดแล้วนะ นิ่มๆครับ พร้อมใช้งานเดินทางกันทั่วประเทศแน่นอนครับ ครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า GT Auto ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ปี สองพันสิบ คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถบอดี้สวยทั้งคันแน่นอนครับ ผมขอตั้งราคาไว้ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ย้ำนะครับ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท สนใจดูรถและทดลองขับได้ที่นครปฐมนะครับอำเภอดอนตูม เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถกับเบอร์โทรศัพท์ผมจะลงไว้ให้ดูในคลิปนะครับ ผมขาย เจ็ด ที่นั่ง ดูเครดิตหน้าโปรไฟล์หน้า TikTok ได้เลยครับ รถสวยชัดเจนแน่นอนครับทุกคันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ